สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวภูไทก็ มีออเดอร์มาแนะนำอีกกระบอกหนึ่งครับ ตัวนี้ว่างครับบ่มีเจ้าของครับ เป็น ไม้ประดู่ทั้งลำครับ ปีกโรลเลอร์ครับ50 เซน ชัก80ครับ กำคอประดู่แดง ตัวนี้ว่างครับ ยังไม่มีเจ้าของครับ พร้อมยิงครับตัวนี้ พร้อมยิง พิเศษครับตัวนี้ 3,000 ครับรวมส่ง มาเป็นไม้ประดู่แดงครับ 3,000 บาทรวมส่งปีกโรลเลอร์50ชัก80ครับช่วงชัก80เดี๋ยวเอากระเม็ดมาวัดเบิ่งครับ แป๊บนะครับ สูงปีกครับ ปีกโรลเลอร์ มาจับมันนะ
จับยัง
จับวัดปีกโรลเลอร์นี่หิมนอกเด้อ มืดบ่เห็นหง50 เซนครับ ปลายครับอันนี้ ปล่อยปลาย33 เซนครับปล่อยปลายครับ ปล่อยปลาย33 เซน จับมองปีกนี่ กลางกลางปีก ให้มันอยู่กลางๆนะพอ มาฮอดหน้าไก่นี้80 เซนครับ ทรงกำคอครับพร้อมยิง สนใจทักมาครับ เดี๋ยวผมสิลงช่องทางติดต่อไว้เป็น Facebook ครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมลงไว้ครับ เป็นกำคอประดูแดงทั้งลำครับ เดี๋ยวผมลง ช่องทางติดต่อทาง Facebook ไว้ที่ท้ายคลิปด้วยครับ สนใจก็ทักมาครับ หรือโทรมาสอบถามราคาก็ได้ครับ 0832634425 ครับ สวัสดีครับ